皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาเรียนภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานเนาะก็ต่อจากคลิปที่สองนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็น อี พี ที่สามเนาะก็คือถ้าน้องๆยังไม่ได้เรียนเริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือไปเรียนตั้งแต่คลิปแรกเนาะพี่สุก็จะสอนตั้งแต่ฮิรางานะนะคะ แต่ในคาบนี้เนาะก็น้องๆจะได้เรียนการ ตัวสะกดอืตัวนี้นั่นเองนะคะว่า ว่ามันออกเป็นเสียงอะไรบ้าง ก็คือก่อนอื่นเลยนะคะ เสียงอืเนี่ยก็จะเป็นตัวสะกดนะคะ โดยสามารถออกเสียงได้สามเสียงนะคะ ก็คือมอม้า นอหนู แล้วก็งองู เวลาออกเสียงเนี่ยจะออกเสียงเป็นเสียงใดเสียงหนึ่งนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับเสียงที่ปรากฏอยู่ด้านหลังอืนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีหลักเกณฑ์ในการออกเสียงดังนี้ก็จะมีอยู่สามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยถ้าจะออกเสียงเป็นเสียงมอม้าหรือว่า M เนี่ย เมื่อเสียงอืปรากฏอยู่ด้านหน้าเสียงวรรค M P แล้วก็ B นั่นเอง ง่ายๆมาดูตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอืใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติน้องๆดูด้านหลังนะคะว่ามันเป็นตัวมันเป็นพยัญชนะอะไร ก็คือมันเป็นพยัญชนะก็คือมุนั่นเอง เห็นไหม มันลงท้ายด้วยตัว M ตัวเนี้ย แสดงว่าข้อเนี้ย อืตัวเนี้ยมันก็ต้องออกเสียงเป็นมอม้านั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า ตัว วรรค M P B มีตัวไหนบ้าง ก็คืออันดับแรกเลยนะคะ ดูตรงนี้เนาะ ก็คือ M M ก็ก็อย่างเช่นวรรคมา มี มู เม โม นั่นเอง แล้วก็ตัว P ล่ะ ก็คือ พา พี พู เพ โพ หรือว่าจะออกเสียงเป็นปอปาก็ได้ ก็เป็นปา ปี ปู เป โป นะคะ แล้วก็ตัว P คือเอ๊ะโทษทีค่ะ ตัว B นะคะ บา บี บู เบ โบ นั่นเอง ถ้าง่ายๆ ถ้า ตัว M ตัว P ตัว B เนี่ย มันอยู่ด้านหลังตัวอืเนี่ย ก็ ตัวอืตัวนี้นะคะ ก็จะออกเสียงเป็นมอม้านั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่าง อันนี้ก็มูใช่ไหมคะ ตัว M
อืมจะเรียกอีกแบบหนึ่งว่าอึ้นก็ได้นะคะ
อันนี้ก็ที่อยู่ด้านหลังอึ้นอึ้นนะคะ ก็จะเป็น ตัว M เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัว P ตัวนี้ก็จะเป็นตัว P เหมือนกัน แล้วก็ตัว B เพราะฉะนั้น M อึ้นตัวนี้นะคะ ก็จะออกเสียงเป็นมอหมานั่นเอง อ่ะ มาดูนะคะ ข้อนี้เนาะ ก็จะอ่านว่าอะไรคะ ข้อนี้ก็จะอ่านว่า คิมมุ เนาะ ข้อที่สองเป็น เอ็มปิซึ ข้อที่สาม คัมเปคิ ข้อที่สี่ เคมบุสึ นะคะ โอเค มาดูข้อที่สอง หัวข้อที่สองนะคะ ก็คือ ตัวอึ้นนะคะ ก็ที่จะออกเสียงเป็นนอนหนูได้ ก็คือต้อง อ่า อึ้นที่อยู่ด้านหลังพยัญชนะเนี้ยต้องลงท้ายด้วย ลงท้ายด้วยวรรค ตัว N ตัว T ตัว D ตัว J ตัว R ตัว S ตัว N มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ นะ นิ นุ นิ โน นั่นเอง วรรค นะ นิ นุ นิ โน ต่อไปวรรคตัว T ก็คือ ทะ จิ ซึ เท โท ต่อไปก็วรรค D ก็เป็น ดะ จิ ซึ เด โด วรรค J ก็จะเป็น จิ กับ จิ นะคะ ตัวนี้ออกเสียงเหมือนกันเนาะ ต่อไปก็วรรค R อย่างเช่น ลา ลิ ลุ เล โล ต่อไปวรรค S นะคะ ก็เป็น สะ ชิ ซึ เซ โซ เนี่ย ก็จะอ่านตัวอึ้นตัวนี้นะคะ เป็นนอหนูเนาะ อ่ะ มาดูตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็อึ้นเนาะ ตัวอึ้นเราก็ต้อง ทีนี้อันนี้มันลงท้ายด้วยตัว N ตัวนี้ลงท้ายด้วยตัว ตัวอะไรคะ ตัว T เพราะว่ามันทะเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัว D ก็อ่านว่าโด ตัวไปตัว G ก็เป็นตัว J นะคะ เพราะฉะนั้น อึ้นตัวนี้ก็ต้องออกเสียงเป็นนอหนู นั่นเอง เนาะ ข้อที่หนึ่งอ่านว่า มันนากะ ข้อที่สอง เซนตาคุ ข้อที่สาม คอนโด ข้อที่สี่ เฮนจิ นะคะ โอเค มาดูข้อสุดท้ายเนาะ ข้อที่สาม อึ้นเนี่ยจะออกเสียงเป็นงองูนะคะ ก็คือสิ่ง อ่า วรรคที่มันอยู่ด้าน ด้านหลังอึ้นเนี่ย ถ้าเป็นตัว K ตัว G W แล้วก็ตัว Y เนี่ย ก็จะออกเสียงอึ้นตัวนี้ก็จะออกเสียงเป็นงองูนั่นเอง อ่ะ มาดูนะคะ ตัว K วรรค A วรรค K มีอะไรบ้างก็จะเป็นคา คิ คุ เค โควรรค G ก็จะเป็นกะ กิ กุ เก โก
วรรค ดับเบิลยู ก็จะมีวะอยู่อย่างเดียวนะคะ ส่วนวรรค วาย ก็จะมียะ ยุ โย
ตัวเนี้ยก็คืออึ้นน่ะ อึ้นก็จะออกเสียงเป็นงองูนั่นเองเนาะ อึ้นตัวนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัว G เนาะ โก อันนี้ก็เป็นตัว K อันนี้ K W เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องออกเสียงเป็นงองู ก็เป็นลิงโก เคงกะ เก้งกิ เด้งวะ นั่นเอง โอเค มาทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ คือ อึ้นเนี่ยจะออกเสียงมอม้านะคะ ถ้าสมมติ โทษทีค่ะ ก็คืออึ้นตัวนี้เนาะ จะออกเสียงเป็นมอม้า ในต่อเมื่อวรรคข้างหลังเป็นตัว M ตัว P เป็นตัว B ก็จะออกเสียงเป็นอะไรคะ มอม้า เนาะ ทีนี้อึ้นเนี่ยจะออกเสียงเป็นนอหนู ถ้าเอาวรรคข้างหลังเนี่ยมันต่อด้วย N T D J R S เนี่ยก็จะออกเสียงเป็นนอหนู ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือถ้าตัวอึ้นเนี่ยก็คือถ้าวรรคข้างหลังเนี่ยเป็นตัว K ตัว G ตัว W ตัว Y เนี่ยก็คือจะอึ้นตัวเนี้ยเนาะ อึ้นตัวเนี้ยก็จะออกเสียงเป็นงองูนั่นเองนะคะ โอเค หมายเหตุเนาะ กรณีที่เสียงอึ้นเนี่ยปรากฏอยู่ด้านท้ายโดยที่ไม่มีเสียงอื่นๆตามเนาะ อย่างเช่นตัวเนี้ย เห็นไหมสังเกต อึ้นเนี่ยมันไม่มีอะไรตามใช่ไหมคะ มันไม่มีอะไรตาม เพราะฉะนั้นน้องๆจะออกเสียงเป็นงองู เป็นงองู นอนหนู หรือว่ามอม้า อันนี้ก็แล้วแต่น้องๆจะออกเสียงเนาะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นน่ะเขาจะได้ยินเป็นเสียงเดียวนะคะ ดังนั้นผู้เรียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องท่องจำเนาะ การออกเสียงดังกล่าวเนี่ย เสียงใดเสียง เอ่อ มันออกง่ายหรือว่าสะดวกกว่าก็ออกเสียงนั้นไปเลยนะคะ ถ้าสมมติ อ่า อย่างเช่นนิฮงเนาะ เนี่ยมันไม่มีอะไรต่อท้ายใช่ไหมคะ น้องๆจะออกเสียงตัวเนี้ยเป็นงองู นอหนู หรือว่ามอม้าก็ได้นะคะ เพราะคนญี่ปุ่นก็จะได้ยินยินเป็นเสียงเดียวเนาะ แต่อย่างไรนะคะก็จะฝากน้องๆเนาะ ถ้าสมมติกรณีที่เราจำไม่ได้จริงๆเนาะ ก็คือไม่ต้องไปซีเรียส เราจะออกเป็นงองู นอหนู มอม้าก็ได้ เพราะจริงๆแล้วอ่ะคนญี่ปุ่นอ่ะเขาไม่มีหรอก เอ่อ พยัญชนะงองู นอหนู มอม้า เขาไม่มีอยู่แล้ว แต่พี่สุที่มาสอนก็คือเหมือนจะมาสอนให้แบบว่า เออ เรียนได้ถูกต้องเฉยๆ แต่ถ้าถึงหน้างานจริงๆ หรือเราต้องพูดจริงๆเนี้ย เราก็เอาเสียงที่เราถนัดที่สุดนะคะ จะเป็นงองู นอหนู มอม้า ก็แล้วแต่ เพราะคนญี่ปุ่นเขาอะได้ยินเป็นเสียงเดียว ก็การบ้านของเราก็คือเราต้องออกเสียงนั้นบ่อยๆ จนเราคุ้นเคยโดยที่ไม่ต้องมาแบบว่านึกหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องเนาะ มันจะเสียเวลานะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนเนาะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ อี พี ที่สี่เนาะ สำหรับวันนี้ โซเลเดวะ มาตาเน่ บ๊ายบาย